สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับเกม Plants vs Zombies Refresh นั่นเองนะครับผม เกมนี้ก็เหมือนเดิมแล้วแหละ ดูดิเล่นอย่างตามเคยเลยเนาะ ดูดิเราเล่นถึงปีตั้งแต่วันที่แล้วเนี่ย เราเล่นถึง 9 จนถึง 14 ใช่ไหม ตอนนี้เราจะมาเล่นถึง 15 จนถึง 20 เลยนะครับผม เรามาลองกันมาเอ้ย ใจเย็นๆลองมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงก็รับชมกันได้เลย ก่อนเดี๋ยวต้องเลือกพืชก่อนนะครับ แต่ว่าเกมนี้เขาบอกว่าห้ามโดนดอกให้ซอมบี้เหยียบดอกไม้ด้วย ดูสิงั้นเอานี่แล้วกัน เริ่มเล่นกันเลย เรามีเงิน32 เอ้ย 3,200 188เอ้ย ไม่ใช่ 3,200 เดี๋ยว 3,200 180อะไรไม่รู้ครับผมไม่รู้ อุ้ยลืมเดี๋ยวเอาชื่อนี้เดี๋ยวความเร็วเดี๋ยวจะแพ้เอา ใจเย็นใจเย็น ผมลดเสียงด้วยนะ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวต้องเอาวอลนัทปิดไว้ก่อน เฮ้ย ลืมเอาข้าวโพดตายละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งวางตัวนี้ไปก่อนแล้วก็วางตัวนี้ไปวันน้ำแข็ง ผมจะเล่นเกมแบบนี้ทุกวันเลย ผมก็จะสลับกันไป ดูบาสวินเริ่มเข้าใกล้แล้วนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะดูซบี้โหเชือกแดงเดี๋ยวมันจะมาดูคิดดูดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยววางไว้ก่อน ดูดิผมมีไอเทมแต่ว่าผมไม่ ลืมเดี๋ยว อุ้ย โถเอ้ย ดอทเลดเลอร์ซา นี่ เอาไหม ลืมอะต้องเอาข้าวโพดก่อน โอ้ยลืมได้ยังไงเนี่ย ไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวลองพยายามกันใหม่ แต่ถ้าซอมบี้ยังไม่ถึงจะเพิ่งกดความเร็วแล้วกันนะ ช่องผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องผมจะลงวันอังคารพุธกับเสาร์นะครับผม เดี๋ยวเอาวางวอลนัทไว้ เดี๋ยวเอาวางน้ำแข็งก่อน เกือบจะใช้ไอเทมแล้วตายแล้ว เดี๋ยวซอมบี้เริ่มค่อยเข้าใกล้เข้ามาเร็วๆเฮ้ยเกือบ ดีวางไว้ ซอมบี้โจรสลัด ลงกับบ้านลุยกันต่อ ถึงแม้ว่าผม ลงคลิปไม่ตรงเวลาผมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะพยายามให้ลงเร็วกว่านี้อีก รู้ไหมทำไมผมลงช้า ผมยังนึกภาพหน้าปกไม่ได้เลย ผมยังวาดภาพหน้าปกไม่เป็น ผมก็เลยทำ อะไรนะ ทำหน้าปกทำอย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งมานะ เดี๋ยวโอ้ยจะมีกำลังจะกินแล้วว่ะ ใจเย็น เร็วสิวอลนัทเร็ว เยี่ยมไปเลย ผมว่าคลิปนี้ผมว่าอาจจะไวอยู่นะ ถ้าใครเลิกใคร กดติดตามอย่าอ่านซับเด็ดขาดเลยนะครับผม เอ้าเฮ้ยทำไมผมแช่แข็งซอมบี้แล้วทำไมมันละลายล่ะเฮ้ยอ๋อโดนไฟนี่หว่า วาด อะไรกันครับนี่ เฮ้ยทำไมมันทะลุมาได้อ่ะ เฮ้ยทะลุได้ยังไงอ่ะ โอ้โหยิงขนาดนี้เพราะว่าไม่ได้จัดการในที่มันยิงนี่นะ โอ้โห ว่าแล้วลืมอะไร แต่ถ้าปีอย่างเงี้ยซอมบี้ก็จะกินตรงเพราะว่าซอมบี้เนี่ย จะยิง ไม่ใช่สิหมายถึงว่าซอมบี้จะเหยียบพืช โอ้ยซอมบี้เริ่มมาเยอะแล้วดีแหละ โดนเนยไปซะ เริ่มมาเยอะเริ่มมาเยอะเริ่มมาเยอะ โอ้โห โหดเกิน ไม่ไหวแล้วไม่ไหว โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อย่างน้อยก็ชนะ วุ้ย กดรับรางวัลรู้สึกว่าเราได้เงิน ถึงว่าปกป้องดอกไม้ได้ดอกไม้ก็จะ โตขึ้นเจริญเติบโตงอกไง โอ้ย ตัวบอกว่าเขาบอกว่าห้ามให้ซอมบี้กินไอ้สลิงไอ้นั่นได้นะ เดี๋ยวขอเพื่อนดีก่อนเอาดีด้วย พร้อมเลย ถ้าเกิดว่าซอมบี้เหยียบเนี่ย แบบ สลิงก็จะ เด้งปื๊บเลยแล้วก็ถ้าสลิงมันหลับ ซอมบี้ก็จะกินแพ้เลย ทำไมสลิงรูปร่างเหมือนถั่ว ผมมีสาระเกมดีๆให้ทุกคนดูเลยนะครับผม บอกว่าเลยผมไม่ได้โม้ เดี๋ยวซอมบี้แช่แข็งไว้ก่อน ดีวางสลิงไว้ แต่ผมจำชื่อพืชไม่ได้ โอ้โหเริ่มมาเยอะแล้วนะ โอ้ยซอมบี้โหดซอมบี้โหดมาแล้ว อย่าเพิ่งมานะ เดี๋ยว สลิงอ๋อให้สลิงให้ซอมบี้ตกดาว โว้ อุ้ยซอมบี้โหดมาแล้วอ่ะ ทำยังไงดี ลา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  วาดเดี๋ยวใช้ไอเทมใช้ไอเทม โอ้ยสงสารสลิงอ่ะไอ้ ผมจะไม่ให้แพ้ผมจะไม่แพ้เด็ดขาด ใช้สลิงช่วย ปึ๊บ เราจะไม่ต้องใช้ไอเทมช่วยซะแล้ว ว้าเตอ นี่ขนาดนี้รอบเดียวนะ เดี๋ยวว่าโอ้โห ขนาดสมิธมาถึงนี้ยังตกน้ำเลย ทำไมซอมบี้มันโง่ขนาดนี้ นี่ปึ๊บ ตกน้ำหมด <laughs> ตกน้ำเรียบร้อยโอ้โหตกน้ำแป๊บเดียวตายเลย อุ้ย เราได้ของขวัญ อุ้ย โอ้ my god ได้อะไร ได้ ผักกาดแบบใส่อะไรไม่รู้ ใส่อะไรสักอย่างนั่นแหละ ต่อไปด่าน17อะไรเนี่ย เราต้องฆ่าซอมบี้20ตัว อย่างนั้นเหรอ ซอมบี้เริ่มมาโหดแล้วนะ อุ้ย ทำไมแต่ละนี่ง่ายจังเลย สงสัยเสียงเพลงในเกมอาจจะเบานิดหน่อย เดี๋ยวซอมบี้จะเพิ่งมา เดี๋ยวซอมบี้จะเพิ่งมานะ ยิงไป เดี๋ยวฝึกสปีดไว้ จะได้ชนะไวๆ อุ้ยซอมบี้เกิดมาแล้ว นี่จัดไปเลย ดูทำไมแต่ละด่านแบบ แต่ละด่านนี่แบบโคตรยากมาก ทำไมแต่ละด่านแบบโคตรง่าย เฮ้ยซอมบี้โหน ซอมบี้โหน อุ๊บ นี่แน่ เกมนี้ผมจะเล่นทุกวันเลย ทุกที จนกว่าจะเล่นครบด่าน ลองเอาหนามมาให้ซอมบี้เหยียบให้ตายดู เฮ้ยซอมบี้โหน เดี๋ยววางชื่อไว้ ดีแน่ คิดว่าจะยอมง่ายๆอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเฮ้ย นี่โดนเลย โดนเลย เฮ้ย ถ้าซอมบี้ไม่ตาย ตายไม่ครบก็จะลดนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันขี้ขโมยไปแล้วจ้า เฮ้ย เรารู้สึกเปล่ากินแล้วเหรอ มันกินแล้ว มันกินแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งกิน อย่าเหยียบไป2ครั้งไปเลย โอ้โห ยากเหลือเกิน เฮ้ย อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา นี่นะ โอ้ย แต่มันเป็นยากขนาดนี้ ใจเต้น เดี๋ยว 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 ไม่ให้ซอมบี้กินเด็ดขาด เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเราจะไม่ยอมแพ้ละเฮ้ย นี่แน่ โอ้ยจะดีแน่ อ๋อสุดผมอ๋อเข้าใจละ ว่าน้องมันแพ้เนยไง ไปไหวแล้วเว้ยอยากใช้ไปเลย อุ้ยจะมีตายหมดเลย ไม่รอช้าก็กดชนะไปเลย ด่านต่อไป ฮะ โอ้โหไม่มีดวงไม่มี ให้ดวงอาทิตย์ใช้เลยเหรอให้ใช้แต่ดวงอาทิตย์ที่ตกเท่านั้น โหเกินไป โอ้โหนี่โคตรยากมากเลยอะ ใช้ซีรีส์ดีกว่า โอ้โห ใช้ซีรีส์ปึ๊บ ฮะ เมื่อกี้ซอมบี้มาตรงนี้ได้ยังไง เฮ้ยทำไมซอมบี้โกยังไม่ตายสักที สงสัยต้องใช้นี่ละไอ้200ดวงอาทิตย์เนี่ย ต้องมาช่วย ไม่แดกหรอก เฮ้ยมันจะกินสลิง โอ้ย บอกมาตรงนี้แล้วกัน อุ้ยโคตรยากเฮ้ยอย่ากินหมด ใช้เทมดิ โอ้ประสานแถวเลย มีแต่ใช้เทพใช้เทพ อุ้ยทำไมแต่ละมันยากขนาดนี้เนี่ย ไม่อยากใช้หมดเลยอ่ะ นี่แหละ อย่าเข้ามา อย่าให้ซอมบี้เข้ามาเด็ดขาด โอ้ย อุ๊ยโอ้ เรียบร้อยครับ ไม่ไหวทนไม่ไหวละนี่แต่ต้องใช้นี่เลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หัวร้อนเหลือเกิน ต่อไปสวิตแต่ละตัวนี่ไตแบบยากมาก วิเราได้ปลดล็อกตัวละครพืชใหม่ อันนี้เลเวลก็19แล้ว เฮ้ยรู้สึกว่าไหวอยู่นะเนี่ย โอ้โหต้องเก็บดวงอาทิตย์ถึง170เฮ้ย 1,750 ดวงอาทิตย์โอ้ยแล้วก็ห้ามให้ซอมบี้เหยียบดอกไม้เด็ดขาด โอ้ยโอ้ซอมบี้มีแค่นี้โคตรง่าย เดี๋ยวนะลง ไม่เบียว พี่ผมยังไม่ได้ใช้คอนั้นเลยอะ เพราะว่าผมไม่อยากใช้ไง โอ้โหนี่ง่ายมาก จะได้ผมลืมอะไรหรือเปล่า เฮ้ยซอมบี้อย่าเข้ามานะ ไม่เป็นไรแค่เอาไอ้หนามแหลมไอ้พวกนี้ก็ใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ ถ้านี่ซอมบี้เหยียบดอกไม้นะพืชก็จะหยุดทำงาน เดี๋ยวใช้ซีดีกว่า เฮ้ยไม่ตาย เร็วๆเข้า ดีแน่ เกือบไม่ตายแล้วใช่ไหมโอ้โห นี่ อ๋อเราต้องใช้พลังจะได้เพิ่มในไว เนี่ยต่อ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 ย ต่อยเข้าไป สมบีฝนนี่ตกน้ำไปซะ ถ้า ดวงอาทิตย์ไม่ครบก็จะแพ้เลย อุ้ย เกือบไม่รอด เฮ้ยทำไมรู้สึกยากจังเลยอุ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ครบเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เพื่อนเดี๋ยวโดยอาทิตย์ยังไม่ครบนะ โอ้ยตายละ เดี๋ยวซื้อดวงอาทิตย์ก่อน ไม่ไหวแล้วไม่ไหว รีบซื้อเร็วๆเร็วๆสิ โอ้โหสงสารเงินมาก นี่ขอใช้เงินหน่อยนะ โอ้ยยากมาก ไม่ถึงง่ายนะ โอเคชนะสักที โอ้ยยากจริง เก็บเงินไป ดูสิเราจะได้อะไร โอเคเอาเป็นว่าขอคลิปนี้ เล่นด่านแค่20ก็พอ อุ๊ยอะไรอ่ะ20อะไร อันนี้ขออันนี้จบ ท้ายด่านนี้นะ เลเวล20โอ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนโอ้ไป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 อ่ะ อย่าวนไปวนมาสิเฮ้ย นี่แน่ นี่ โอ้ยวนไปวนมาวนไปวนมานี่แน่ นี่นี่แน่ โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยยิงโดนเฉย เฮ้ยมันวนไปวนมา นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยอย่าวนไปวนมาสิเฮ้ยนี่แน่ ได้หมด โอ้โห อย่าวนไปวนมา เฮ้ยวนไปวนมาใหม่ขนาดเนี้ยจัดการยังไงเนี่ยนี่แน่ นี่แน่ โอ้ยอย่าวนไปวนมาอย่าวนไปวนมา อุ้ย นี่มันสวยสวย จัดการซอมบี้เยอะก็จัดการเยอะสิ เร็วๆโอ้ยมันซอมบี้มันจะหนี นี่นะคิดว่าฉันจะหนีแกหนีพวกแกคิดว่าแกจะรอดง่ายเหรอ นี่ อีกครั้ง เริ่มมาเป็นฝูงเริ่มมาเป็นฝูงแล้ว เร็วๆเร็วๆตื่นสิเฮ้ย อึบนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหสปีดวนไปวนมา มาสิมาสิ นี่แน่จะหนีเหรอ ดูสิจะนิ่งกันเท่าไหร่ เก็บเงิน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 เก็บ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  เอ้าไม่มีรางวัลชนะเฉย โอเค เอาเป็นว่าผมขอจบแค่นี้ละกันเดี๋ยวครั้งหน้า ดูสิ ถึงด่านไหนแล้ว โหเราเล่นถึงนี่เลยเหรอโหนี่โคตรยาวมาก เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้แล้วก่อนละกันนะครับผม ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และให้เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า ดูสิ โอเค ตามนั้นเลยครับผม แต่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ย สามารถบอกขอแบนได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งอย่าออนซับนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ